อ่ะ นี่ กว้างสุดๆ นั่งก็คือหัวไม่ติดเพดานเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวหลับในนี้ก่อนนะคะ แล้วจะออกไปรีวิวว่า
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องลองให้หมด วันนี้นะคะเราจะมาลองแช่ทะเลเดสซีส่วนตัวกันค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมาก ทั้งช่วยในการคลายกล้ามเนื้อ การ relax การปรับสมดุลฮอร์โมน หรือว่าถ้าใครจะ jet lag เนี่ยมาก็ได้นะคะ รวมถึงอันนี้คือพิเศษมาก เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่ามันสามารถช่วยแบบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ เพื่อแบบปรับการนอนอะไรอย่างเงี้ย ให้นอนพักผ่อนได้เพียงพอมากยิ่งขึ้น หรือถ้าใครอ่ะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือแบบนอนแบบไม่ค่อยดีการนอนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปวดหัวบ่อยๆ หรือนอนหลับลึกไม่พอ ก็สามารถมาเข้าเจ้าเครื่องนี้ได้นะคะ คือดีมากๆ ส่วนที่เราอยู่อ่ะจะเป็นห้องที่แช่เลยนะ จะเป็นห้องส่วนตัวเลยค่ะ ก็จะมีทั้งห้องน้ำข้างในอันนี้เพื่อให้ชำระร่างกายก่อนและหลังที่จะลงเจ้าเครื่อง ส่วนเครื่องเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะแบบไม่ใหญ่มาก แต่พอเจอของจริงนี่คือแบบดูดิ คือแบบเบ้อเร่อเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแคบเกินไป คืออันเนี้ยเราเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีที่จับเพื่อให้ปิดลง แล้วก็แช่ได้เลย แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ เขาก็จะมีปุ่มไว้สองข้างด้วย เผื่อกรณีฉุกเฉินแล้วกดเรียกให้พนักงานอะสามารถเข้ามาได้เลย คือแบบว่าเป็นส่วนตัวปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปอะเราจะไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าเนาะ คือเขาแนะนำว่าไม่ใส่อะไรเลยดีที่สุด แต่ว่าเราจะไม่ใส่อะไรเลยถ่ายคลิปไม่ได้ เราก็จะไปเปลี่ยนเป็นใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่ชุดคลุมให้สุภาพนิดนึง แล้วเราจะมาลองแช่กันให้ดูค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย ห้องที่เราอยู่นะคะ จะเป็นห้องเรียกว่าแต่งตัวดีกว่าเนาะ เพื่อว่าเราอะแช่เสร็จแล้วเราก็ออกมาแต่งหน้าทำผมได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ของทุกอย่างคือเขาจะมีให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เช็ดหน้า แป้ง โรลออน คือแบบว่าครบครันแต่แบบผมไม่ต้องพกอะไรมาเลยก็ยังได้นะคะ ส่วนหวีที่เนี่ยก็มีมาตรการเปลี่ยนให้ตามรายคนตลอดคือปลอดภัยมากๆค่ะ สามารถเดินเข้ามาตัวเปล่า แต่งสวยแล้วออกกลับไปตัวเปล่าได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องพักผ่อนค่ะ หลังการทำเขาก็จะมีน้ำชา หลังจากที่เราแช่เสร็จเราก็สามารถมานอนพักผ่อนได้ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกลือฮิมาลายันใช่ไหมคะ ถูกด้วย นั่นแหละเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายเพื่อเป็นการที่เวลาเรานอนแล้วเราก็รับพลังงานจากเกลือเข้ามาสู่ร่างกายทำให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นแล้วให้การแช่น้ำเกลือครั้งนี้นะคะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนกว้างมาก เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือเรานั่งอยู่นะคะ อ่ะ นี่ กว้างสุดๆ นั่งก็คือหัวไม่ติดเพดานเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวหลับในนี้ก่อนนะคะ แล้วจะออกไปรีวิวว่า <laughs> มันเป็นยังไงบ้าง โอเค บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเป่าผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมานั่งพักนะคะที่ห้องเอ่อหิมาลัยเอ่อ ที่ห้องเกลือฮิมาลายันอืมเออนั่นแหละ แล้วเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นชากับขนมนะคะ ให้เราได้นั่งรับประทานกัน แบบสบายๆนอนมองหินเพื่อรับพลังงานค่ะ ต้องบอกว่าหลับแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ คือตอนแรกนอนเล่นใช่ไหม มันก็จะแบบเหมือนเราลอยน้ำตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋ก็คือสนุกมากก็คือแบบ เอาขาถีบบ้างเอามือแบบเหมือนผลักอะเบาๆตึ้งให้ตัวเองแบบลอยไปมานึกว่าตัวเองเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะลูกสนุกอะที่กำลังเด้งไปเด้งมาอะไรเงี้ยก็คือแบบ มันเบามันสบายอะขนาดแบบเอามืออะชูสุดเลยนะขากับมือยังไม่ติดแบบไม่ติดตัวเครื่องเลยคือมันกว้างมากๆแล้วอยู่ดี หลับไปตอนไหนไม่รู้รู้อีกทีคือเสียงเพลงที่แบบมันปลุกให้เราตื่นนะทุกคนเราก็แบบ งงเลยแล้วคือไม่ใช่ตื่นมาแบบงัวเงียนะตื่นมาแบบ สดชื่น คือแบบว่าเหมือนเขาบอกว่านอนในนั้นอะชั่วโมงอะเปรียบเสมือนนอนข้างนอกเป็นแบบหลายชั่วโมงเลย เพราะว่ามันตัดประสาททั้งห้าของเราเลยเว้ย เราจะไม่ได้ยินอะไร เราจะมองไม่เห็นอะไร คือมืดแบบเอามืออย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ ไม่ได้กลิ่นอะไร คือมันจะแบบสงบจริงๆอะ แล้วก็ทำให้เหมือนเราหลับแบบเต็มอิ่มมากๆ คือชอบมาก ถูกใจมาก ใครที่แบบว่า นอนไม่พอ มีปัญหาเรื่องการนอนอย่างเงี้ย เครียดเนี่ย ควรมาบอกเลยสักครั้งหนึ่งมาลองดูกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าเราจะไปลองอะไรกัน อย่าลืมดูนะคะ บ๊ายบาย